ช่วงที่แล้วเราเข้าสวนสละไปเก็บสละสดๆกันมาแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะนำสละไปแปรรูปทำสละลอยแก้วกันค่ะ
คุณลุงประสงค์คะในขั้นตอนในการทำค่ะมีขั้นตอนอะไรบ้างคะเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยดีกว่าค่ะแฟรี่อยากรู้จังเลย
ครับ ขั้นตอนแรกก็คือต้องต้องเก็บสละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ฮะ
อ่า
ถ้าสละระดับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แบบแบบแบบอันเนี้ยมันทำไม่ได้ฮะ
แล้วทำไมเราถึงไม่เอาอันหวานๆไปทำสละลอยแก้วนะคะทำไมเราต้องเอาอันเปรี้ยวๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ไปทำอะคะ
อ๋อถ้าว่าเอาเอาอันหวานๆไม่ทำอ่ะไปใส่น้ำเชื่อมแล้วมันจะเป็นสีดำแลไม่น่ากินฮะ
อืม อืมค่ะ
แลไม่น่าทานฮะ ครับ
หลังจากที่ปอกสละจนหนามทิ่มไปหลายแผลแล้ว อุ๊ย ไม่ใช่ค่ะ อันนี้น่าจะหมายถึงแฟรี่นะคะ ไม่ใช่คุณลุงค่ะ พอได้ลูกสละก็นำมาลอกเอาเยื่อที่หุ้มลูกออก นำไปล้างน้ำให้สะอาด คว้านเมล็ดออก นำเนื้อสละไปแช่น้ำปูนใส เพื่อไม่ให้สละเละ แล้วก็เป็นสีดำ จากนั้นก็เอาไปล้างน้ำอีกครั้งหนึ่ง นำไปนึ่งฆ่าเชื้อประมาณ ห้าถึงสิบ นาที แล้วแต่ปริมาณของสละค่ะนึ่งเสร็จแล้วก็นำมาบรรจุลงแก้ว แล้วก็ใส่น้ำเชื่อมลงไป ปิดฝาแก้วให้สนิท พร้อมส่งขายได้เลยค่ะ
เสร็จแล้วก็เอาทั้งน้ำเชื่อมทั้งสละที่อยู่ในแก้วเอาไปแช่ช่องฟรีซ
ใช่
จบแล้ว
ครับ
ได้ทานแล้วโอ้โหไม่ยากเลยค่ะ
ครับ
จะใส่น้ำแข็งหรือว่าแช่เย็นก็แล้วแต่สะดวกนะคะ รับรองว่าชื่นใจคลายร้อนได้ดีทีเดียวค่ะ ออกจากสวนก็เดินทางไปเขายายดากันต่อ ที่นี่เป็นเสมือนป่าชุมชนของชาวตำบลตะพงค่ะ ในอดีตเขายายดาเป็นแหล่งอาหารขนาดใหญ่ ชาวบ้านมักเข้าไปหาของป่าเพื่อนำมากินมาขาย จนทำให้เกิดไฟไหม้ป่าจากฝีมือคนขึ้นบ่อยๆ กลายเป็นภูเขาโล้น แต่วันนี้ชาวบ้านรู้ถึงคุณค่าของป่าแห่งนี้ จึงลุกขึ้นมาร่วมกันปลูกป่า แล้วก็อนุรักษ์พื้นป่าบนเขายายดาไว้ค่ะ
เยอะแยะไปหมดอ่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่สุชาติหรือเปล่าคะ
ครับครับ
อ๋อคุณผู้ชมคะนี่แหละค่ะพี่สุชาติค่ะซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลอยู่ที่ป่าชุมชนสวนสมุนไพรเขายายดาแห่งนี้แหละค่ะ แล้วสวนสมุนไพรเขายายดาที่เป็นส่วนหนึ่งของโครงการป่าชุมชนบ้านบ่อหินเนี่ยเกิดมาได้ยังไงคะ
เกิดมาจากความร่วมมือร่วมใจของชาวบ้านครับ
อืม แล้วได้รับงบประมาณจากจังหวัดมาใช่ไหมคะอ๋อก็เลยทำให้เกิดขึ้นมาเป็นสวนสมุนไพรที่เป็นแหล่งเรียนรู้ในเรื่องของสมุนไพรต่างๆแล้วก็สามารถมาท่องเที่ยวเชิงเกษตรได้ด้วยทีนี้ค่ะเฟรรี่เนี่ยสนใจมากๆเลยเรื่องของสมุนไพรอยากให้แนะนำนิดนึงค่ะว่ามีสมุนไพรอะไรบ้างที่เราควรจะเรียนรู้ไว้บ้างคะอย่างเช่น
ครับครับ ครับ ครับ อย่างเช่นโดไม่รู้ล้มครับ
อันนี้เหรอคะ
อันนี้อันนี้ครับ
อ๋อนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะโดไม่รู้ล้มที่เขาเอาไปทำยาดองแล้วเอาส่วนไหนไปดองคะ
ทั้งต้นครับ
อ๋อเอาไปเด็ดไปทั้งต้นอย่างนี้เหรอคะ
ทั้งทั้งทั้งต้นทั้งทั้งต้นทั้งรากทั้งโคน
โอ้เอาไปดองได้
เอาไปต้มน้ำดื่มก็ได้ครับ
ก็ช่วยฟื้นฟูกำลังเหมือนกัน
ครับครับครับ ครับครับ
ไม่ต้องทำเป็นพวกยาดองก็ได้
ได้ครับ
อ่ามาถึงอีกหนึ่งชนิดค่ะแฟรี่ก็ยังไม่ทราบค่ะว่าเอ๊ะกระวานป่านี่มันมีสรรพคุณยังไงคะ
เป็นยาบำรุงธาตุเจริญอาหาร
นอกจากสมุนไพรที่ให้คุณประโยชน์แล้ว บริเวณนี้ก็มีต้นไม้ที่ให้โทษด้วยนะคะ นั่นก็คือต้นยางน่องค่ะ มีลักษณะใบแหลมเรียว ภายในลำต้นมียางซึ่งเป็นพิษ พี่สุชาติบอกว่าชาวเผ่าซาไกมักนำยางจากต้นยางน่องไปอาบลูกดอกเพื่อใช้ล่าสัตว์ค่ะ โชคดีนะคะที่พี่เขานำมาปลูก ทำให้เราได้เรียนรู้ ศึกษาลักษณะลำต้น จะได้ระมัดระวังเวลาไปเจอกับเจ้าต้นนี้ค่ะ
โอ้นี่ตรงนี้ก็มีเยอะแยะไปหมดเลยนะคะเนี่ยนี่ใช่หมดเลยป่ะคะสมุนไพรทั้งนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
โอ้เยอะจริงๆค่ะที่นี่แล้วทำไมถึงได้คิดทำสวนสมุนไพรอะคะ
ก็อยากจะทำไว้เพื่อให้เด็กรุ่นหลังได้เรียนรู้ว่ารู้จักว่าต้นนี้คืออะไรมีสรรพคุณอย่างไร
อืม อืมนอกจากที่โครงการป่าชุมชนแห่งนี้จะเป็นการร่วมมือร่วมใจของชาวบ้านในการสร้างสวนสมุนไพรให้เกิดขึ้นแล้วชาวบ้านที่นี่ค่ะเขาก็ยังมีการร่วมมือร่วมใจในการสร้างฝายชะลอน้ำให้เกิดขึ้นด้วยเพื่อที่จะใช้ประโยชน์จากน้ำนั่นเองค่ะเพราะว่าจะได้กักเก็บน้ำไว้ด้วยจะเห็นได้เลยนะคะว่าในการกักเก็บน้ำเนี่ยทำให้ดินมีความชุ่มชื้นขึ้นและก็ทำให้ต้นไม้บริเวณนี้เจริญเติบโตขึ้นมาอย่างรวดเร็วค่ะ
ก่อนกลับบ้านขอแวะวิหารพระพุทธโสธรที่ตั้งอยู่บริเวณเชิงเขายายดาก่อนค่ะ ขอพรให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ ปลอดภัย แล้วค่อยเก็บเอาความสุข สนุกสนานที่ได้จากที่นี่กลับบ้านไปด้วยค่ะ
เดินทางออกมาจากกรุงเทพไม่ไกลเท่าไหร่นักใช้เวลาไม่นานด้วยค่ะก็ได้มาสัมผัสถึงธรรมชาติที่สวยงามที่ชาวบ้านเขาร่วมมือร่วมใจในการรักษาเอาไว้ให้สมบูรณ์และก็ได้มาเรียนรู้วิถีเกษตรกรรมที่ได้รับความรู้ต่างๆมากมายกลับบ้านไปด้วยเลยล่ะค่ะการท่องเที่ยวแบบนี้ถ้าหากว่าใครสนใจก็สามารถมาเที่ยวได้ตลอดทั้งปีเลยล่ะค่ะชีวิตการท่องเที่ยวที่มีความสุขสามารถมาเยี่ยมเยือนได้เหมือนแฟรี่นะคะที่นี่แหละค่ะตำบลตะพงอำเภอเมืองจังหวัดระยองแห่งนี้ถ้าหากว่าคุณผู้ชมมีคำแนะนำติชมหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจแล้วล่ะก็ สามารถส่งข้อความเข้ามาได้ที่ทั่วถิ่น แอท จีเมล ดอท คอม ค่ะ วันนี้หมดเวลาของเราแล้วนะคะ พบกันใหม่ในรายการทั่วถิ่นแดนไทยสัปดาห์หน้า สัปดาห์นี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ไปนะ มานะ มานะ ไป นะ เที่ยวไทยคลึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคัก เติมเต็มความรักให้หัวใจ
เมืองไทยเรานี่เป็นที่หนักนะในน้ำมีป่าในนามีข้าวทำมาหากินเป็นดินของเราลูกเรือข้างเย้าอยู่ร่วมกันไป
ดีใจใช่ไหม อะไรก็สมใจ ไปเที่ยวกันไหมให้ทั่วถิ่นแดนไทย เวลาเธอท้อ อะไรไม่สมใจ มามาเราไปเที่ยวกัน ไปนะ มานะ มานะ ไป นะ
เมืองไทยเรานี่เป็นที่หนักนะ